ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ยังมีสองพี่น้องที่อาศัยอยู่ในครอบครัวหนึ่ง ซึ่งพ่อกับแม่ของพวกเขานั้นได้ตายจากพวกเขาทั้งสองไปหมดแล้ว ทั้งสองพี่น้องเลยต้องกำพร้าพ่อกำพร้าแม่ เพราะว่าพ่อกับแม่ของพวกเขานั้นปะแต่พร้าไว้ให้กำ บ่ได้ปะมีดไว้นำ ทั้งสองคนเลยได้กำแต่พร้า เฮ้ย อันนี้นอกบทแล้ว ผู้เป็นอ้ายนั่นเป็นคนที่ดุหมั่นขยันเพียร ต่างจากผู้เป็นน้องที่เอาแต่นอนท่าให้อ้ายหามาสู่กิน อยู่มามื้อหนึ่ง ในคืนนั้นมีฝนตกหนัก ผู้เป็นอ้ายเลยบอกน้องว่า
น้องเอ๋ย มื้อคืนนี้ฝนตกหนัก อ้ายสิออกไปยามไร่ยามนาก่อนเด้อ ย้านน้ำท่วมนา เพราะข้าวเฮาใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้ว
โอ้ย อ้ายอย่าไปดนหลายเด้อ น้องย้านผี
หือ กูว่าหน้ามึงเป็นตาย้านกว่าผีอีก มึงควรย้านตัวมึงเองหลายกว่า เออเออบ่ไปดนดอก ไปจอบเบิ่งนาคราวเดียวก็กลับมาแล้ว น้องนอนท่าอยู่นี่เด้อ อ้ายกลับมาอ้ายสิหาข้าวหาน้ำให้กินเด้อน้องเด้อ
โอเค ห่วย อ้ายเฮาคือเว้าแปลกๆวะ คือว่าเฮาก็บ่ได้พิการนะ ไปมาได้อยู่ คือว่าหาข้าวหาน้ำให้กินปานคนพิการเว้ย พิการก็แต่ใจนี่ล่ะ หล่อปานนี้ยังบ่มีไผมามักอยู่ โอ้ย เสียดายความหล่อเด้ แนวนี้แหละนะ เกิดมาหล่อโพด ไผก็บ่กล้ามามักเว้ย โอ้
ฮะ กูได้สมแขวนำน้องกูนี่เด้ เออเอออ้ายไปนาก่อนเด้อ โอ้ อยู่ไร่อยู่นานี่ บรรยากาศมันดีแท้หวา จ้างรถยก ยกเฮือนมาตั้งไว้อยู่นาดีบ่วะ เอ๊ะ ข้าวเฮาก็บ่ได้ล่มนี่หวา ข้าวเฮาก็งามอยู่เด้ โอ้ย แต่ก็หล่อสู้เฮาบ่ได้ดอกเว้ย <laughs> เอ้า แม่นโตพี่สังนั่น มานอนขดอยู่นี่ โอ้ หนาวบ่น้อ
นั่นล่ะครับ หลังจากที่อ้ายไปฮอดนา ก็ได้แนมไปเห็นงูที่นอนขดอยู่ข้างพุ่มไม้ ด้วยความสงสารและด้วยความจิตใจดีของจ่อง ที่คิดว่างูเห่าตัวนั้นตากฝนจนหนาว จ่องจึงได้จับงูตัวนั้นมากอดไว้ แล้วเอาเสื้อของเขาตุ้มให้งูตัวนั้น
โอ้ เจ้างูน้อย เมื่อคืนฝนตกหนัก เจ้าคือสิตากฝนหมดคืนน้อ เจ้าคือสิหนาวจนนอนขดได้ปานนี้ มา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 ข้อยสิเฮ็ดให้เจ้าอบอุ่นเอง
หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่บ้านของจ่อง
บ้า หอมแท้หวา
โอ้ อ้ายเฮาเฮ็ดหยังกินน้อ คือหอมแท้น้อ เฮ็ดหยังกินละอ้ายโอ้กลิ่นหอมไปฮอดในห้องเลย
ห่วย ผัดงูเลยน้องเอ๋ยมื้อนี้โชคดี ไปจอบเบิ่งหน้าอ้ายเห็นงูนอนขดอยู่ คิดว่ามันคือสิหนาวแฮงอ้ายเลยจับมันมาผัดใส่หม้อป่านนี้มันคือสิอุ่นแล้วล่ะ
โอ้ มันบ่อุ่นแล้วอ้ายเอ้ยปานนั้นนะ บ่แม่นมันหม่องเท่งละบ่นั่นนะ โว้ยสับมุนปานนั้นมันหม่องเท่งแล้ว
จกแล้ว คันสิอุ้มให้มันอุ่นก็ย้านมันกัดเลยอุ้มลงหม้อซะ
โธ่อ้ายกูช่างใจดีมีเมตตาอหลี แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังฆ่าได้ลงคอเนาะ
หลังจากที่จองและน้อง กินผัดงูตัวนั้นเข้าไปแล้ว เขาทั้งสองก็รู้สึกแปลกๆ เพราะพวกเขาหารู้ไม่ว่างูที่พวกเขากินเข้าไปนั่นบ่แม่นงูธรรมดา เพราะมันคือ งูเห่า
เออฮู้แล้วนะว่างูเห่าหั่นมึงพากให้มันตื่นเต้นในดูบักโคโส เสียเงินจ้างมาตั้งบักหลาย
เออ เอาใหม่ครับเอาใหม่ หลังจากที่ทั้งสองกินผัดงูตัวนั้นเข้าไปแล้ว พวกเขาก็รู้สึกแปลกๆ เพราะว่างูตัวนั้นบ่แม่นงูธรรมดา เพราะงูตัวนั้นคืองูผีเจ้าที่เช้ามื้อต่อมา จองรู้สึกปวดท้องอย่างรุนแรง อย่างที่บ่เคยเป็นมาก่อน สาเหตุก็เป็นญ้อนว่า เขาปวดขี้ เออบ่แม่นครับ หุยนอกบทตลอดนะเฮา สาเหตุก็เป็นญ้อนว่า งูเจ้าที่อาฆาตแค้นพวกเขาทั้งสองอย่างรุนแรงจ้องที่จะเอาชีวิตของทั้งสองคน แต่ทั้งสองพี่น้องนั่น ยังบ่ฮู้ตัวว่า ชีวิตของพวกเขาทั้งสองนั้นถูกวิญญาณงูเจ้าที่จองจำและหมายปองไว้แล้ว รวมทั้งปอดทั้งสอง และหมากหัวใจอันน้อยนิดที่บ่มีไผต้องการของพวกเขานำ
น้องเอ๋ย เฮาคือพากันเจ็บท้องแบบนี้ หรือว่าเป็นญ้อนเฮากินผัดงูตัวนั้น
บ่ฮู้แหล้วอ้ายพากินก็กินนำอ้ายนี่ล่ะเฮ็ดแนวใดเฮามันจน มีหยังก็ต้องกิน เพื่อประทังชีวิต ถ้าพ่อกับแม่ บางทีพ่อกับแม่เฮากลับคืนมา
มึงเป็นบ้าบ่ พ่อกับแม่ตายจากเฮาไปตั้งแต่น้อยๆพุ่น เพิ่นสิคืนมาได้แนวใด เว้าแล้วก็คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เด้ เกิดมายังบ่ทันได้เนรคุณเพิ่นซ้ำ เพิ่นก็ตายก่อนแล้ว
ห่วยตอบแทนบุญคุณติอ้ายบ่แม่นเนรคุณ
เออ นั่นล่ะ ยังบ่ทันได้ตอบแทนบุญคุณเพิ่นซ้ำ เพิ่นก็จากเฮาไปแล้ว
พวกเจ้าไม่ต้องเสียใจไป ข้าจะส่งพวกเจ้าไปอยู่กับพ่อแม่ของพวกเจ้าเอง เจ้าจงไปตอบแทนบุญคุณกันในนรกซะเถิด <laughs>
อ้าวคุณผี เจ้ามาจากทางไหน เจ้าจงกลับไปทางนั้นเลย ข้าไม่ชอบผี
อ้าวเว้นแล้ว ข้าก็เป็นผีงูที่พวกเจ้าทั้งสองกินเข้าไปนั่นไง ในเมื่อพวกเจ้ากินข้า ข้าก็จะกินพวกเจ้าณบัดนี้
อย่าเฝ้าก่อน ข้าวในนาข่อยกำลังสุก คันเจ้าฆ่าข่อยน่ะไผสิเก็บเกี่ยวข้าวให้ข่อย เจ้าบ่สิมาเกี่ยวให้ข่อย ให้ข่อยเกี่ยวข้าวแล้วซะก่อนจึงมาฆ่าข่อย คันเจ้าอยากฆ่าข่อยไวๆ เจ้าก็ต้องมาเกี่ยวข้าวซอยข่อยให้มันแล้วไวๆแม่
ในเมื่อทั้งสองพี่น้องขอแบบนั้น และโดยความหน้าตาดี และโดยความหล่อเหลาเอาการของจอง ผีจึงตอบตกลงในทันที หลายมื้อผ่านไป ด้วยความโสดของจอง และโดยความเซ็กซี่ของผีที่ยั่วยวนจิตใจของจอง จองจึงจับผีตนนั้นมาเฮ็ดเมีย
น้องผีเอ้ย มีแฟนแล้วไป อ้ายโสดเด้อน้อง มาเป็นเมียอ้ายซะเนาะ
อุ้ยสิมาจีบง่ายจีบได้แต่มักอันนี้กันสั่นก็ตกลง
หลังจากที่จองและน้องผีครองฮักกันอยู่นั่น ก็เกิดเหตุบ่คาดคิดขึ้น เพราะว่าฮอดเวลาที่ท่านยมจะต้องนำตัวน้องผีไปสอบสวนและตัดสินบาปบุญแล้ว ส่วนเรื่องราวสิเป็นแนวใดนั้น ติดตามต่อในตอน
จากที่จองและน้องได้กินงูตัวนั้น และถูกผีอาฆาตแค้น จ้องที่จะเอาชีวิตของทั้งสอง แต่เกมพลิกน้องผีเสียท่าให้กับจอง ผีจึงกลายเป็นเมียของจอง แต่พวกเขาทั้งสอง ก็ครองฮักกันได้บ่ดน ท่านยมก็ได้ตามมาเอาดวงวิญญาณของน้องผี เพื่อไปรับคำพิพากษาเสียแล้ว
นี่ครับท่านยมนำตัวผีตนนี้มาได้แล้ว ดีมาก เจ้าผี เจ้าจงเล่ามาสิว่า ตอนมีชีวิตอยู่ เจ้าทำความดีและความชั่วอะไรไว้บ้าง
ความดีของข้าก็มีอยู่ว่า เคยช่วยเหลือชีวิตของไก่น้อย ให้หลุดพ้นจากความตายไว้ครั้งหนึ่ง ช่วยดลบันดาลให้มีฝนตกเพื่อช่วยชีวิตของมวลมนุษย์และพืชพันธุ์รวมทั้งสัตว์น้อยใหญ่ให้มีอาหารเพื่อเลี้ยงชีพ
ส่วนกรรมชั่วของเจ้า เจ้าคิดอาฆาตแค้น หวังที่จะเอาชีวิตสองพี่น้องกำพร้า ที่หากินเพื่อเลี้ยงชีพไปวันๆ แต่เจ้าก็ยังไม่ได้ลงมือทำ งั้นเจ้าก็ยังมีกรรมดีมากอยู่ ข้าจะส่งเจ้าไปเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง
สิให้กูลงมือแนวใด กูก็ว่าสิลงมืออยู่เสียท่าให้มันก่อน มันปั้มกูเฮ็ดเมียช้ำอุ้ย
ท่านสุวรรณจัดการส่งผีตัวนี้ไปเกิด
อย่าฟ้าวก่อนท่านยม ขอเวลาไปลาผัวข่อยก่อน จักสามสิบแปดชั่วโมง
ข้าให้เจ้าได้แค่สองวิเท่านั้น เพราะข้าต้องส่งเจ้าไปเกิด เดี๋ยวเจ้าไม่ทันจองตั๋วเครื่องบิน
สองวีก็ได้ค่ะท่านยม
หลังจากที่ผีล่ำลา และได้บอกว่าเขาสิไปเกิดเป็นมนุษย์ และยังได้บอกปานเขียวสามจุดตามร่างกายของเขา ให้จองนำไปหาเขาในชาติต่อไป
แต่เขาก็ได้บอกจองไปเพียงแค่สองจุดเท่านั้น ก็ได้เวลาที่จะไปเกิดแล้ว เพราะเครื่องบินใกล้จะออกบินแล้ว น้องผีจึงได้บอกกับท่านยมให้มาบอกกับจองแทน หลังจากนั้น จองก็ได้ออกตามหาสาวใส่กางเกงยีน เออ ตามหาน้องผีกระทั่งชีวิตของเขา แต่ก็บ่เห็น
เอ๊ะน้องผีขึ้นเครื่องบินไปเกิดอยู่ไสได้โน คือหาบ่เห็นโน
ในขณะที่จองกำลังคิดอยู่นั้น ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกรถชนใกล้จะสิ้นใจแล้ว จองจึงได้แล่นเข้าไปช่วยผู้หญิงคนนั้น แต่จองก็ได้สังเกตไปเห็นปานสีเขียว ทั้งสองจุดของผู้หญิงคนนั้น ที่ตรงกันกับน้องผีของเขาบอกไว้ก่อนไปเกิด
ปานของผู้หญิงคนนี้คือตรงกันกับน้องผีบอกไว้ อ้าว มีสามจุดพอดี สร้างเถาะ คือสิบ่แม่นน้องผีของเฮาดอกเนาะ
ผู้หญิงคนนี้ คือน้องผีของเจ้า ก่อนไปเกิด เขาได้บอกปานเขียวจุดที่สามกับข้าให้มาบอกเจ้า
ในขณะที่จองกับท่านยมเว้ากันอยู่นั้น น้องผีที่เพิ่งพ้อกับจอง ก็ได้สิ้นใจตายไปอีกครั้ง ฉะนั้นจึงเฮ็ดให้จองเสียใจเป็นอย่างหนัก จองร้องไห้จนขาดใจตายไปนำน้องผีของเขา หลังจากนั้น ท่านยมก็ได้นำเอาดวงวิญญาณของทั้งสอง ลงไปนรกเพื่อตัดสินบาปบุญ และได้นำเอาดวงวิญญาณของทั้งสองส่งไปเกิดอยู่คนละหมู่บ้าน เพื่อให้เขานำหากันในชาติต่อไป
ในเมื่อพวกเจ้ามีกรรมร่วมกันอยู่ และชาติก่อนพวกเจ้าก็เคยเป็นเนื้อคู่กัน บัดนี้ข้าจะส่งพวกเจ้าไปเกิดคนละที่ เพื่อชดใช้กรรม และพวกเจ้าก็จะได้มาพบกัน เมื่อถึงเวลา
ก่อนสิไปเกิดก็ขอถามแหน่ท่านโยม อันตั้งที่ท่านโยมนั่งอยู่น่ะบ่ฮ้อนก้นบ่ บ่แม่นก้นโพงแล้วบ่ เห็นไฟลุกอยู่ อยู่ได้แนวใด นรกฮ้อนปานนี้ ท่านคือบ่ปลูกต้นไม้ไว้หลายๆ หรือบ่ก็ติดแอร์จักหาเครื่องนี่ ให้นรกมันน่าอยู่ขึ้นแหน่ และก็เฮ็ดแหล่งท่องเที่ยวในนรกนี่ ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็พอสิได้เก็บค่าสถานที่ พอได้เงินมาจ่ายค่าไฟหั่นนะ
เออ มันเว้าก็มีเหตุผลเว้ย เจ้ามนุษย์ เจ้าบ่ต้องมาพูดมาก ข้าเป็นยมทูต ข้าบ่ฮู้ฮ้อนบ่ฮู้หนาว นรกมันต้องฮ้อนแบบนี้ เพื่อลงโทษ พวกที่เฮ็ดบาป ให้มาชดใช้กรรมในนรก ให้สะสมกับบาปของพวกมัน ถ้าพวกเจ้าอยากสบาย ตอนเป็นมนุษย์ พวกเจ้าจงหมั่นสร้างแต่กรรมดีเข้าไว้มากๆ พวกเจ้าก็จะได้ขึ้นสวรรค์ อยู่สวรรค์ก็จะบ่ฮ้อนคืออยู่นรก เย็นปานติดแอร์เบอร์แปดโลดแล้ว ฮัลโหลว่าจังได
เครื่องบินจะออกบินในสองนาที ฮีบฟ้าวส่งวิญญาณมาเด้อ จักหน่อยสิบ่ทันขึ้นเครื่องเด้อจ้า
โอเคครับ รับทราบ เดี๋ยวสิซื้อในมะขามขวาสุกแล้วให้ฝากดอก
นรกกะทันสมัยเว้ย มีโทรศัพท์ใส่ล่มเสาคอลเซ็นเตอร์เสยเว้ย
แนวมันเลยเนาะท่านสุวรรณ นำผีสองตัวนี้ ไปเกิดเครื่องบินใกล้จะออกบินแล้ว
อ้าวยังว่าบ่ทันสุดสิได้ไปเกิดอีกแล้ว
นั่นล่ะครับ ในที่สุด จองและคนฮักของเขาก็ได้ไปเกิดต่างที่ต่างหมู่บ้านกัน ย้อนเขาทั้งสอง มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว เขาจึงได้พลัดพรากจากกัน ไปเกิดคนละหมู่บ้าน จองนั่นไปเกิดที่หมู่บ้านเหล่าขาว ส่วนคนฮักของเขาเกิดที่หมู่บ้านกับแก้ม รวมเป็น
กับแกล้มเหล้าขาว
เออหมอ ยามใดโตสิมีเมียจักเทื่อ
โตถามเฮาบ่หมอ
เอ้า ก็ถามมึงนั่นล่ะ อยู่สองคนนี่โตสิให้ถามหัวเข่าซั่นบ่
เออ กะบ่ทันอยากมีเนาะ ยังหาคนถึกใจบ่มีเฮ็ดแนวใด เฮามันหล่อเด้ มันต้องหาคนที่ถึกตาถึกใจ ให้มันสมศักดิ์ศรีแน่แม่
เออ มึงรีบไปหา ไผสิเอามึงน่ะ แต่ละมื้อกินแต่เหล้า
เออก็กินไปก่อน ได้เมียแล้วค่อยเลิกก็ได้ ทำเหล่าซื่อๆ
เออ มันเลิกง่ายปานนั้นพู้นบ่ เออ นี่มันก็หลายมื้อแล้วเด้หมอ
แม่นหยังหลายมื้อน่ะ
ฮ้าย หลายมื้อแล้วได เงินที่ยืมเฮาไปน่ะ มื้อใดสิใช้น่ะ
โอ้ย โตก็เป็นห่วงเฮาปานนั้นผู้บ่หมอ เงินเฮายืมโตไปน่ะ เฮาใช้เบิดแต่มื้อแรกพุ่น โตบ่ต้องเป็นห่วงเฮาดอก
นั่นล่ะครับ ในขณะที่ทั้งสองลมกันอยู่นั่น ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งย่างผ่านมา นั่นก็คือน้องผีของจองในศาสตร์ก่อน แต่เขาทั้งสองก็จำกันบ่ได้ พอแต่จองได้เห็นน้องผีเป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งทำอิฐนั่นแหละครับ จองก็ได้ตกหลุมกับปูในทันที
ตกหลุมรักติโฆษก เว้าผิดตลอดเว้ย สิได้เปลี่ยนโฆษกใหม่แหละนะ เป็นไดเสี่ยว ถูกใจบ่เสี่ยว ไปแม้จัดการคาบคอสิทธิ์โลดหมอ
โอ้ย ผู้สาวเด้บ่แม่นตอนซีน อันผู้สาวครับ สิไปทางใดน้อครับ
ไปไสกะอย่าแหล้วเรื่องของข้อย เจ้าเป็นไผ รู้จักกันตอนใดอีก
โอ้ยหน้าคือปวกนี่ ลินโตปันดาราโน กะย่านว่าหลงทางสันดอก ว่าสิบอกทางเจ้า ฮู้บ่แถวนี้ถิ่นข่อยเบิดเลยได้
ไผถามเจ้า ข้อยมาหาคู่หมั้นของข้อย เขาว่าอยู่แถวหมู่บ้านนี้
นั่นล่ะครับ เมื่อจองตั้งใจสิจีบสาว แต่สาวคนนั้นก็มีเนื้อคู่อยู่แล้ว แต่จ่องก็บ่ได้ล้มเลิกความพยายามนั้น จ่องนำจีบสาวคนนั้น ทั้งที่ฮู้ว่าเขามีคู่หมั้นอยู่แล้ว ส่วนคู่หมั้นของสาวคนนั้นก็บ่แม่นชายคนอื่นใด นั่นก็คือกำปั้นน้องชายของจ่องในชาติก่อนนั่นเอง กำปั้นเสียชีวิตย้อนว่าอ้ายของเขาออกไปนำหาสาวบ่กลับมาบ่มีคนหาข้าวหาน้ำให้เขากิน เขาก็เลยเสียชีวิตและได้มาเกิดอยู่บ้านเดียวกับจ่อง
เฮ้ยสิสนหยังส่ำคู่หมั้นซื่อๆบ่แม่นผัว มีผัวอ้ายก็ฮักคือเก่าเด้อล่ะเด้อ
นั่นล่ะครับ จ่องพยายามจีบสาวคนนั้นจนถึงบ้าน
ไปไสเด้น้อผู้สาว
มันมาหยังอีกมากันนี่ไปหากูบัน
สาวคนนั้นตอบด้วยความรำคาญ แต่เขาก็บ่ฮู้ว่าคำตอบของเขานั้นเฮ็ดให้จ่องใจขึ้นเป็นอย่างหนัก จ่องจึงคิดว่าใช้ไม้อ่อนบ่ได้ก็ต้องใช้เหล็กแทน เออบ่แม่นครับ จ่องจึงคิดว่าใช้ไม้อ่อนบ่ได้ก็ต้องใช้ไม้แข็ง จ่องจึงจับสาวคนนั้น แก่คอเข้าไปในบ้าน ปล้ำสาวคนนั้นเฮ็ดเมียในทันที หลายมื้อผ่านไป สาวคนนั้นก็ได้ไปถอนหมั้นกับคู่หมั้นของเขาย้อนติดใจในลีลาท่าเตะของจ่อง
อ้ายกำปั้นมื้อนี้น้องมาถอนหมั้นกับอ้าย
เอ้า เป็นหยังอ่ะ
ลีลาอ้ายมันบ่เด็ดนะ
เออ ถอนก็ถอนแล้วอ้ายก็บ่ได้มักผู้หญิงตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ้ายถูกแม่บังคับให้หมั้นกับน้องอ้ายอยากได้ผัว นั่นล่ะครับ ในที่สุด จ่องก็ได้ครองฮักกับน้องพี่ของเขาต่อในชาตินี้ นี่แหละนะ เนื้อคู่ ไปอยู่ไสก็ได้มาเป็นเนื้อคู่กันคือเก่า